แกงส้มปลาดอกหมาก ใส่ดอกกะหล่ำครับ ก็ตั้งน้ำแกงเลยครับ เดี๋ยวน้ำแกงเดือดก็ใส่ผักใส่ปลา ใส่ส้มใส่อะไรก็ได้กินละ มื้อเช้านี้ครับ ฝนก็ตก หาปลากินยากช่วงนี้ พายุลงทะเล ได้แต่ปลาดอกหมากเนี่ยนะเนี่ย 20 บาทครับ กะละมังครึ่งกิโล ดอกนี้ 40 บาทหนึ่งดอกครับ ปลา 20 ดอก 40 ก็ 60 บาทครับ ถ้านับน้ำไม่เสียสักบาท <laughs> ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ดูกันครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป
มีบรรลัยมาโดยตลอด คุณพ่อทอง เท่งตึง เข้ารับการศึกษาระดับชั้นปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยหาดในยางวัดว่าว
น้ำสีสันน้ำแกง
พ่อทอง เท่ง
แกงใต้นี่สีสันจะอยู่ที่ขมิ้นนะครับ
ศึกษาระดับชั้นด็อกเตอร์
ทุกอย่าง ทุกแกงต้องใส่ขมิ้น แกงใต้ รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวก็สุกแล้ว เดือดได้ที่แล้วครับ เดือดได้ที่แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ เพื่อความหอม แล้วก็ปิดแก๊สเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงส้มปลาดอกหมากใส่ดอกกะหล่ำ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ